สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็เลาะอีกคือเก่าพี่น้องครับบัดเนี่ย มื้อนี้ก็ขึ้นภูมาแต่ว่า สวนนี่รู้สึกว่าสิออกมาไกลจักหน่อย พาพี่น้องมาเบิ่งหมากทุเรียนคือเก่าล่ะพี่น้องครับนี่ เป็นทุเรียนหลังบ้านครับ แต่ว่าหลังบ้านบ่แม่นต้นสองต้นเนาะพี่น้องเป็นสวนขนาดใหญ่ ที่ให้ผลผลิตเบิดทุกต้นพร้อมเด้พี่น้อง แต่ว่าก่อนเข้าไปก็ติชมหลังบ้านแล้วไปนี่ หมากพริกไทยสงสัยครับนี่ เป็นพริกไทยเนาะ โอ้เรามาการเกษตรเด้พี่น้องเราปลูกพืชผักสมุนไพรผักสวนครัวเต็มอยู่ นี่คือสิเป็นมังเงาะเป็นบ่น่ะ เอาไปครับเดี๋ยวเจ้าของเราเอาพี่น้องให้เบิ้งต้นแต่ละต้นลักษณะต้นก่อนครับว่า เป็นทุเรียนป่าใหญ่ต้นก็ใหญ่พร้อมครับ แต่ว่าเป็นทุเรียนให้ผลผลิตใหม่นี่ละแมันบ่น่ะ นี่ครับเจ้าของเรากำลังอยู่นี่พอดีพี่น้องเลยเอาหน้าสวัสดีครับ
ครับให้6 ปีแล้ว ครับผมสวัสดีครับผม
เอาแนะนำซื้อก่อนครับ
ชื่อโต๊ะครับผมชื่อเล่นชื่อโต๊ะครับชื่อจริง
ซื้อโต๊ะ
ครับ
เอาซื้อแท้รถ
ชื่อไทยสุรารำครับผม
โอ้มาสำเนียงมาจากตอนอีสานตอนล่างมันบ่ครับเนี่ย
ครับผมครับผมไม่ได้เมียอยู่ทางนี้ครับ
โอ้ โหมาได้เมียอยู่นี่เอานี่บ้านหยังครับสังกัดบ้านหยัง
บ้านห้วยบางแดงครับผมตำบลท่าหินงม
ตำบลท่าหินงมอำเภอเมืองแม่นบ่ครับ
ครับอำเภอเมืองครับผม
โอ้นี่แหละครับเกษตรกรปลูกทุเรียนจากไร่ได้ครับปลูกทุเรียนเนี่ย
ประมาณ3-4 ไร่นี่ครับ
3-4 ไร่ได้จากต้นครับวันนี้
ไอ้ที่ให้ผลผลิตเราประมาณ40 กว่าต้นครับผม
40 กว่าต้น
ครับผม
แสดงว่าให้ผลผลิตวันเบิดตี
แล้วก็มีปลูกรุ่นหลังอีก ปลูกรุ่นรอบสองอีกประมาณ50-60 ต้นอยู่
โอ้ได้จากปีแล้วรุ่นสอง
รุ่นสองก็ประมาณ3 ปีแล้วครับผม
โอ้ใกล้สิเป็นหน่วยแล้วด้วยสนะ
ครับต้องไปเบิ่งเอาครับ
เอาครับเคยใจเราพาเบิ้งต้นหมากทุเรียนครับปลูกได้จากปีแล้วหน้ารุ่นเนี่ย
อันนี้ก็ปลูกทดสอบเบิ่งก่อนเลยนี่แถวเนี่ยมันประมาณอันนี้8
โอ้
ปีแล้วนั่นแหละแถวสองนั่นมันนั่น
โอ้
6 ปีครับผม
นี่8 ปี6
อันนี้ต้น
ปีโอ้รุ่นนี้ 8ปี
อันนี้ 7 ปีแล้วครับ7 ปีแล้วอันนี้ทดสอบเบิ่งก่อนนะ
7 ปี เนี่ย
ครับ
ให้ผลผลิตดีกันเลยลุยต่อเลย
ครับผม
พี่น้องบ่ได้ชมแต่สวนธรรมดาได้ครับผลผลิตเรายังให้โชว์อยู่ด้วยครับนี่มันบอกนะยังซีนไว้เท่านี้มันบ่เบิดสวนนะ
หมดสวนเหลือแค่นี้แล้วครับ
โอ้อันนี้ท่านมีคนจองอีกว่าบัดเนี่ย
บ่เหลือแล้วครับก็จองแล้ว
<laughs> เอาจองไว้เบิดอีกแล้วพี่น้องบ่ได้แหบดอกครับนี่เอาให้ชมครับเป็นผลผลิต
ครับผม
โอ้โตปลูกได้งามปานนี้คือที่ความรู้พื้นฐานสุดยอดได้นี่ความรู้รอบโตเป็นบ่หน้าเนี่ย
บอครับศึกษาเอาครับผม
ศึกษาอยู่ใส่ครับมาปลูกได้งามคักเลย
ซื้อหนังสือมาอ่านเอานี่แหละครับผม
อ๋อสวนเราพี่น้องอยากให้มาเห็นอีหลีเด้ครับงามอีหลีเนี่ยพี่น้องครับ ที่ผมไปถ่ายคลิปมาสวนเราดิเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านที่สุดเลยครับนี่ ปลูกพันธุ์อย่างนี้หน้าเจ้าเนี่ย
เน้นหมอนทองครับผม
หมอนท้องเก็บ100%เลยแต่ว่าก็มีพันธุ์อื่นอยู่แม่นบ่
ครับผม มีอยู่อันอื่นเสริมอยู่บางต้นสองต้นอยู่การยาว2-3
โอ้
ต้นอยู่หลงลับแลก็มีอยู่ต้น2-3
เอานี่ครับต้นนี้
ต้นอยู่
โอ้เอาหลงรับแลก็มี โอ้นี่ครับเบิ่งดูการปลูก เพิ่นปลูกงามบัดนี้พี่น้องอยากรู้บ่ครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแน่ในการปลูกอ่ะ เอาคันอยากรู้ก็สิถามให้เราบอกเบิ่งดูการปลูกแบบคร่าวๆเนาะน้าเนาะเอาปลูกจังไดครับมาปลูกได้งามก็รอกกระเดียแท้เนี่ย เข้ามาทางนี้เข้ามาพี่
ก็ ครับ
เฮ็ดจังไดเนี่ยก่อนปลูกเริ่มต้นเอา
ก็ธรรมดาเลยแหละขุดหลุมปลูกธรรมดาไม่ได้
ขุดใหญ่ปานใดครับธรรมดา
ก็ 50 คูณ 50นี่แหละครับผม
โอ้ 50 คูณ 50เลย
ก็ครับผมก็จะเน้น พอปีแรกเราก็จะทำดินขึ้นปูนเงาขึ้นทุกปีทุกปี2-3
โอ้
ปีแรก 2 ปี
ตอนแรกปลูกแบบคูนอยู่เห็นบ่ครับ
ครับปูนขึ้นอยู่ครับผม
ปลูกแบบถมโคนเบิดหรือว่าแบบเครื่องโคนคือจังเพิ่นว่าครับ
บอแต่ก่อนก็เอาเสมอถุงนี่แหละครับปากถุงที่ดินเสมอมานี่แหละครับกลบเสมอดินนะครับ
โอ้เอาเสมอเลย โอ้แล้วการดูแลการใส่ปุ๋ยการห้องขึ้นเดี๋ยวได้ใส่บ่ตอนปลูกใหม่อะครับ
บอรองพื้นนี่อย่างเลยครับ
บ่ลองเลย
ครับผม
ปลูกแล้วก็หดน้ำมือเวียนมือบ่หรือหดทุกวันครับช่วงใหม่ๆอ่ะ
ปีแรกก็ปลูกกล้วยหอมทองแซมครับผมเนี่ย
โอ้ต้องปลูกกล้วยหอมท้องพร้อม
ผม ครับผมกล้วยหอมทองผมโละออกหมดแล้วว่าต้นมันใหญ่แล้วครับผม
เลาะ โอ้มันใหญ่แล้วเนาะ
ครับผม
พี่น้องตะวันของเราอีหลีได้ครับเนี่ย แล้วการใส่ปุ๋ยไปเริ่มใส่ตอนไหนครับเนี่ย
ก็ประมาณให้มันดูก่อนให้มันติดดีก่อนนะครับให้มันให้รากมันเดินดูว่ามัน
โอ้ ครับ
ยอดมันเดินบอยยังสิครับผมแล้วก็
ครับ
ใส่ปุ๋ยทีละน้อยทีละนิดทีละน้อยไป
ทีละนิดแต่ว่าบ่ให้ถือขนต้นจังเพิ่นว่าแม่นบ่ครับ
ครับผมก็
เบิ่งนี่ครับนี่
ยังปลูกใหม่ๆก็ อย่างต้นขนาดนี้ก็นี่ใส่ห่างเป็นเม็ดแล้วครับผมยังสิ
โอ้ ใส่พุ่นแล้วนี่
ครับผมก็ดูระยะทรงพุ่มแล้ว
อันนี้ต้น6 ปีแล้วมันว่าเนี่ย
ครับผม
ปีนี้ได้จากหน่วยเนี่ยหน้าต้นนี้
โอ้ต้นนี้ก็20 กว่าอยู่ครับผม
โอ้พี่น้องเมืองทรงพุ่มเราดูครับนี่ผู้ใดสนใจปีหน้าเด้อครับนี่ปีหน้ามาลวดสวนเนี่ย เดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปที่ให้เราบอกเบอร์โทรไว้เด้อครับอยู่ติดทางไปชัยภูมิพร้อมเด้อพี่น้อง คนอาจจะรู้จักสวนเราหลายแล้วเนาะหน้าเนาะ
รู้จักหลายแล้วครับผมรู้หลายรู้หลายแล้วครับ
การดูแลกับบ่ยุ่งยากสินะปลูกแบบยากๆบ่ของเจ้าหรือแบบง่ายๆ
ก็ไม่ยุ่งยากก็ดูแลพวก้ส่วนมากก็ป้องกัน
โอ
เบิ่งว่ามีอะไรไม่เจาะต้นหรือเปล่าจังซี่ก็
โอ้
เน้นใบรักษาใบให้ดีครับเวลามันแตกใบอ่อนก็
ครับ
นี่เวลานี้เพราะว่าเพี้ยฟงเพี้ยไฟครับผมมันจะ
เนี่ย เน้นใบพร้อม โอ้เนี่ยเพี้ยไฟ
ครับจะเน้นกลัวจะเพี้ยไฟกับพวกเพี้ยจักจั่นนี่แหละครับ
จังซี่ก็สิได้ฉีดยาแล้วติบัดนี้
กับไอ้แมงค่อมเนี่ยครับผมฉีดครับผมตอนกำลังแตกใบอ่อนฉีดนี่ก็ฉีดไม่ทันฝนมันตกดูโพดเลยก็เป็นใบหีใบงอหน่อยนึง
โอ้ โอ้ ต้องฉีดเลย โอ้ฝนมันตกดุ คันแม่นปกติเพิ่นบ่ฉีดเด้ครับนี่เราว่าซ้ำนี่ก็สิฉีดแล้วครับ ต้นเราบ่มีหอยเจาะเลยแม่นอหน้ามันบ่เนี่ย
มีอยู่ครับบางต้นก็มีอยู่บางต้นก็เพลอเนี่ยมันเป็นโรคไอ้ไปทบลงก็มีบางต้นอยู่ครับผม
โอ้มี โอ้ โอ้แสดงว่าเราผู้เชี่ยวชาญ
แต่ว่าก็
เนี่ยนะมาเบิ่งต้นนี้ดูมันคือหอยปะหลายแท่นเป็นอย่างต้นเนี่ย
ต้นนี้ก็ทบลงนิดหน่อยครับผม
เนี่ยมาเว้าสู่เพิ่นฟังดูต้นเนี่ยพี่น้องสิพาเบิ่งครับ ต้น
นี่ก็รอยปะมันเปื่อยครับผมบางทีมันแต่ก่อนผมใบทุบทึบมากนะ
เนี่ย โอ้งามันบ่ได้ตัดแต่ง
ครับแต่ก่อนใบทึบมากอย่างเงี้ยมันเลยคราวนี้เอาให้โล่งเลยเอาให้เหลือกิ่งไม่ค่อยมากครับผมทำใบทึบมากบางที
โอ้นี่เอา โอ้
หน้าฝนมามันจะ
มันบ่ถือแดดติเป็นโรคหลาย
เป็นโรค ครับแดดมันส่องบ่ถึงครับผม
ต้นนี้ถือว่าขี้ไล่สุดของเราได้พี่น้องต้นอื่นนี่บ่มีหม่องติเลยครับโอ้ยทรงพุ่มแล้วอลังการอีหลีเนาะน่าเนาะ
ครับแต่ก่อนยังก็ไม่รู้หรอกครับผมก็มาบางทีคนก็มาแนะนำให้ตัดทรงพุ่มแต่ก่อนเราก็เสียดายกิ่ง
เนี่ยครับ โอ้บอกครับเบิ่งแต่ละต้นดูพี่น้อง
ไม่กล้าตัดจริงๆนะ
สวนใหญ่อลังการต้นก็ปลูกระยะห่างจากเม็ดเนี่ยนะเนี่ย
อันนี้8 คูณ 8ครับผม
8 คูณ 8เลยแล้วมันคือทรงเป็นทรงสลับฟันป่าอันนั้นเด้คนละรุ่นดีนะ
แล้วก็ผมก็สลับปันปลากลัวปลูกแถวเดียวอย่างนี้เวลากิ่งแล้วมันจะชนกันนะครับเวลามันใหญ่ไป
โอ้มันสิซนกัน
ครับผม
พี่น้องเบิ่งดูเอาไปครับคอยางชมไปเรื่อย ต้นเราแม่อุดมสมบูรณ์อันนี้เห็นอย่างน่าสิวางระบบท่อน้ำไหมทีเนี่ย
ครับจะวางท่อใหม่ครับผมเพราะว่าท่อเก่ามันวางไว้ค่อยดีก็เลยเดินปีนี้วางใหม่
การปลูกของเพิ่นก็ว่าบ่ยุ่งยากแล้วพี่น้องของเพิ่นดินเพิ่นดีกว่าคือได้บุครับนี่
คือกันแหละครับดินก็ต่างกันหรอกครับ
ป้าเบิ่งแต่ละต้นดูพี่น้องครับพุ่น เอาฮอดใส่แล้วว่างั้นนี่ฮอดใส่ปุ๋ยแล้วติ <laughs> พี่น้องคะแต่สะอ่อนสวนทุเรียนเพิ่นคือเก่าที่จะว่ากันเด้อพี่น้องมันคือคำถามบ่ออกดอกครับมาอยู่จังเสีย มันบ่ได้ แต่งสคริปต์ล่วงหน้าเนาะหน้าเนาะคืออันใดก็ถามไปเรื่อยก็ชมไปแน่ได้สาระแน่บ่ได้แน่ก็ขออภัยด้วยครับต้นนี้ก็งามเด้อหน้าเนาะเนี่ย
ครับ
6 ปีแม่นบ่
งามครับต้นนี้ก็ติดดกดีคือกันครับต้นนี้
โอ้เบิ่งลักษณะทรงผมดูพี่น้อง ได้ต้นละ20-30หน่วยไหม ปีนี้ขายโลละจากบาทหน้าปีนี้
ก็ถ้าเบอร์สวยก็180ครับผม
โอ้โหหุ่นจังๆ180หุ่นไหมพี่น้อง
เน้นตามเกรดครับผม
โอ้ตามเกรดพร้อม
ครับตามภูมันนะครับภูงามบ่งามนี่สิ
ตามสูตรเด้ โอ้ต้องเบิ่งภูอีกคือกันครับ
ครับผม
เห็นบ่พี่น้องเกษตรกรก็มีสิทธิ์เรียกราคาที่ครับ บ่คือปลูกอ้อยปลูกมันเด้พี่น้อง
แต่ก่อนก็ปลูก
เกษตรกรกำหนดเองเลย
แต่จังสิแต่ก่อนปลูกใหม่ๆก็ ปลูกหมอนทองครับโอ้หมอนทองปลูกกล้วยหอมทอง
ฮะ กล้วยหอมท้องเนี่ย
ครับเนี่ยเน้นเป็นกันแดดตอนปี2
โอ้เนี่ย
ปีแรก
โอ้เนี่ย
3 ปีแรก
ต้องปลูกเป็นร่องตลอดแนวคือกันติ
ครับปลูก กล้วยหอมทองกันแดดบังลมให้
นี่ติกล้วยหอมท้องอะนะเป็นที่ติ
นี่เลยครับผม
ปลูกกล้วยอ่องบ่ได้แม่นบ่
ส่วนมากกล้วยหอมทองก็จะ ปลูกตอนที่เรายังบ่ให้ผลผลิตนะปลูกหอมทอง้ขายไปก่อนยังสินะพอบังลมบังแดดให้ด้วย
โอ ติ ครับวันนี้คือเป็นดอกก็ฟ้าอยู่แต่นั่นนี่แม่
อันนี้ก็เป็นทวายมันหลงฤดูของมันอยู่แล้วสิ
โอ้มันหลงฤดูพี่น้องมันมาเบิ่งเป็นดอกกับมีครับแสดงว่าบ่ไหวไงอีกแล้วพี่น้อง
มันก็ถ้ามันออกดอกมันก็ติดของมันเองสิถ้ามันอยากติดก็ติดครับบ่ติดก็บ่เป็นอย่างครับผม
เจ้ โอ้ อันนี้ถือว่าติดบ่เนี่ย
อันนี้ก็กำลังเป็นหางแกอยู่ครับไม่รู้มันจะติดให้หรือเปล่าไม่รู้
โอ้ โอ้เอาขันติดกับปล่อยเลยเห็นบ่
ครับผมปล่อยเลยครับผม
เบิ่งพี่น้องทุเรียนชัยภูมินี่มันสิลากเป็นเบิดปีอะครับ มันอาจสิมัก
ปีที่แล้วก็มีติดอยู่ครับ ต้นสองต้นอยู่
มันสิมักภูมิอากาศแบบบ้านเฮากับบ่แน่เลยเนาะหน้าเนาะแม่นบ่
ครับ
เนี่ยครับมันกำลังสิเป็นไปเรื่อย นี่ต้นอย่างหน้ามะเงาะดิเนี่ย
ครับผมเงาะครับ
โอ้ปลูกทุกอย่างทุกแนวคือกันครับ
แต่ก่อนก็ไม่ได้จัดระเบียบนะก็อยากปลูกตรงไหนก็ปลูกนะ
โอ้แต่ว่า สวนเรานี่สะอาดสะอ้านอีหลีได้พี่น้องเอาให้เบิ่งหมุนรอบๆเพราะว่าผมก็ย่างบ่ไหวดอกครับสวนมันใหญ่ สวนเรามีแต่บักต้นงามๆ ผมเข้า
อันนี้ ก็หลง
ไอ้ครับมีพันธุ์หลงลับแลพร้อม
นี่ครับในพันนี้
เอาพี่น้องหมุนเบิ้งเอาเนี่ย
ครับ
แต่ว่าก็คล้ายๆกันนี่เนาะเบิ้งบ่ออกดอก
แต่ว่าใบน้อย
โอ้เนี่ย
ใบมันสีน้อยมัน
ใบสีเลี้ยวก็พี่น้อง
ครับกิ่งยังไม่จะแตกต่างกัน
หลงลับแลมันบ่
ครับผมพันลงรับเลย
เป็นทุเรียนพันธุ์ภาคเหนือเนาะ
พันจังหวัดอุตรดิตถ์นะ
ให้หน่วยแล้วคือกันแมันบ่เนี่ย
ให้แล้วครับผมให้แล้วครับ
ดูแลคือกันเลยง่ายๆคือกัน
แต่ว่านี่จะทนต่อโรคมากครับแต่ว่าลูกมันใบใหญ่ครับลูกมากอย่างมากก็เต็มที่ก็2
โอ้ ดี
โลจริงๆนะลูก
โอ้ลูกมันสิเป็นอเปาะพอดีพี่น้อง
มันไม่ใหญ่มาก
แล้วราคาได้ราคาเดียวกันบ่ครับบัดนี้
พอลงที่แพงกว่าครับผม
โอ้หลงลับแลแพงกอ
ครับผม
เอาพี่น้องปลูกง่ายกอแพงกอพร้อมล้อมเบิ่งเด้อพี่น้องครับ
แต่ว่าลูกมันไม่ใหญ่แค่นั้นเอง
ลูกบ่ใหญ่ซื่อๆ
ครับ
แต่ต้นพันธุ์มันบ่ค่อยมีขายบ่แม่นหรือน่ะ
ลูกไม่ใหญ่ ส่วนมากเขาก็มีขายนะครับผม
โอเค โอ้แต่ละต้นของเราแม่พี่น้องกล้วยหอมทองก็ใหญ่หมากเงาะก็งามหมากทุเรียนรุ่นนี้มันน้อยลงแล้วมันจากปีแล้วนะรุ่นนี้ เนี่ย
ต้นทุเรียนเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้ก็รุ่นเดียวกันนี่แหละครับ6 ปีกันแต่ว่าต้นนี้มันก็
เอา 6 ปี
โตช้ากว่าเขา
โอ้มันเป็นน้ำดินแท้ล่ะพี่น้องครับ6 ปีคือกันตั้งกันริบลิ่วเลยนี่
บางต้นขยายใหญ่เอาใหญ่เอา
แต่ว่า อันนี้ก็ถือว่าปกติเลยเนาะหน้า5-6 ปีของเพิ่นก็ซ้ำนี่นี่
อันนี้มันติดลูกทีหลังเลยมันทำใบช้านะมันเลยบำรุงเพิ่งจะแตกใบอ่อนเพิ่งรอบแรก
โอ้ แต่ว่าทั้งหน้าน่ะมันผิดปกติมันใหญ่โพดครับ
ครับ
6 ปีคือกันเบิ่งดูพี่น้องต้น6 ปีเลยครับ
บางต้นมันก็เนี่ย
เราปลูกเที่ยแรกบ่เคยมีสวนมาก่อนแม่นบ่หน้าเนี่ย
ครับปลูกก่อนเลยครับแถวนี้
ปลูกครั้งแรกเลยครับเบิ่งดูเราเก่งขนาดใดตอนปลูกไม่มีต้นตายบ่เนี่ยน่ะ
ตายไปต้นหนึ่งครับผมเราไปปลูกแซมอยู่ตรงนั้นนะ
ปลูกซีไรเนี่ยตายต้นเดียวอ่ะ
ครับปลูกตายไปต้นหนึ่ง
โอ้เบิ่งดูพี่น้องวิชาเราขนาดใดครับเราศึกษามาจากแขนงใดแน่เนี่ย
ผม ครับ
สิมีคนเก่งคือเราได้บ่เนี่ยเนาะน่ะ
โอ้ <laughs> ตายไปสองต้นครับนี่ตรงนี้ต้นหนึ่ง้
โอ
นี่ก็ตรงไหนต้นหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าโรคนะเราป้องกันโรคยังไม่เป็นเลย
ปลูก 3-4 ไร่แม่ โอ้เบิ่งสภาพดินดูครับสภาพดินเป็นยังไงล่ะเนี่ย
มันจะเป็น กรวดหน่อยๆครับผม
เป็นดินแห้กันเด้เนาะน่ะเนาะ
อันตรงนี้เขาเอาดินมาถมมันก็เลยเป็นขี้ดินแห่นะ
โอ้ต้องถมดินพร้อม
ถ้ามันมีแบบ กรวดนิดๆก็ดีกันครับ
แถวนี้เป็นหน่วยเบิดแล้วบ่น่ะนี่
ครับเป็นหมดแล้ว
เอานี่อีกตีคนรุ่นใหม่มันตีเนี่ย
ครับอันนี้เลยรุ่นนี้3 ปีครับผม
โอ้เนี่ยพี่น้องเบิ่งรุ่น3 ปีดูครับเนี่ย รุ่น3 ปีก็ยังมีพืชเสริมอยู่
อันนี้จะปลูกระยะชิดเบิ้งครับ
โอ้คิดเข้ามาอีกตีบันไหน
ครับว่าพื้นที่มันน้อยเลยผมก็ปลูกระยะชิดเอาอีก
โอ้ระยะนี่จากเมตรคูณจากเมตรครับนี่
จะไปแบบอันนี้ 4 คูณ 4 คูณ 8คือกัน
4 คูณ 8
ครับผมก็เลยลองทำเบิ้งนะ
โอ้เราปลูกระยะชิดเข้ามาอีกพี่น้อง
แต่ว่าผมจะให้มันจะออกแบบกลางแขนนะ เหมือนในหนังสือผมไปซื้อหนังสือมาอ่านดูก็เลยเอา
โอ้นี่ครับเราศึกษาในหนังสือครับ หลายต้นนี่ลีครับสวนนี่แม่พี่น้อง เอาครับชมไปเรื่อยๆผมคิดคำถามบ่ออกหรอกพี่น้อง
แต่นี่ยังที่แหละผมก็จะปลูกกล้วยหอมทองแซม
โอ้นี่ครับนี่เป็นการปลูกกล้วยช่วง3 ปีพอทันตัดกล้วยออกเล่นมอหน้านี่
ครับผมครับทุกปีนะ4
นี่ครับ
ปีนะผมถึงจะเอากล้วยออกที
โอ้ระยะนี่4 เมตร แต่ว่าเราระยะร่อง8
นะครับอันนี้
เมตร
ครับผม
โอ้นี่ครับเราเอาระยะ ระวางต้นเนาะเขาเอิ้นเนาะ
ครับแต่
ระวางต้น
เนี่ยผมก็จะตัดกิ่งทางนี้ออกหมดเลยครับผม
โอ้ใบมันใกล้กัน
ครับจะไม่กิ่งทางนี้มันไปชนกันครับผมใช้มันออกแต่ข้างอย่างเดียว
จงออก โอ้ ให้มันออกแต่ขาก8 เมตรพี่
ครับผมไปข้างอย่างเดียว
นี่เลยครับ เทคนิคคือกันได้ครับเทคนิคสวนนี้
<laughs>
งามอีหลีได้พี่น้องผู้ใดอยากชมสวนกับมาชมได้อยู่เนาะหน้าเนาะ
ก็มาชมได้ครับไม่ห่วงครับ
แต่ว่าขันสิมาซื้อบ่มีด้วยครับมี4 หน่วยคนจองเบิดแล้ว ขันอยากมาชมมาศึกษาวิชาความรู้ขันอยากปลูกน้ำเล้าก็
ครับ
ขึ้นมาครับตามที่อยู่ตามนั่นละครับแล้วเบอร์โทรอีกอย่างก็น่าเบอร์โทรเนี่ย
09ครับ 33678753
09
ครับ
093
336 3 2 ตัว
เอาอะไรไป
0933678753ครับ
เอาพี่น้องกับเบิ้งตามนี้ด้วยครับผู้ใดอยากชมสวนเรา อยากมาศึกษาหาความรู้จากเราโอ้มันใหญ่อีหลีรถนี่แม่น่าซีไรอย่างเจ้าเนี่ยรวมฮอดพี่เราตีซีไรอ่ะ
ก็ประมาณนี้แหละครับนี่ก็เริ่ม
มันแม่นซีไรบ่ดนี่
<laughs> ประมาณ
โอ้ทั้งพี่
รวมที่บ้านน้ำครับผม
ได้หลายต้นก็เก่าได้เนาะน่ามันเนี่ย
ครับพอปลูกระยะชิดมันก็ได้เหมือนได้เยอะครับผม
โอ้ปลูกระยะชิดที่ได้เพิ่มอีกเครื่องนึงพุ่นนี้เนาะ
ครับเพราะว่าที่มันน้อยก็เลยปลูกระยะชิดเอา
เพราะว่า จาก8 เมตรเป็น4 เมตรก็สิได้เพิ่มอีก
ครับ
แต่ว่าต้นพันธุ์ไปเอามาได้ใส่หน้าในตอนปลูกเนี่ย
ไปใหม่ๆก็ไปฮอดจังหวัดนนท์นั่นแหละครับผม
โอ้อันนี้เป็นสายพันธุ์เมียงนนท์
อันนี้โมเมนต์อันนี้ไปจังหวัดจันทร์ครับผม
ไปจังหวัดจันทร์
ยานที่ปลูกใหม่นี้ไปเอาที่จังหวัดจันทร์ครับผมไอ้ที่ข้างหน้าน่ะ40
โอ้ปลูก
กว่าต้นนั่นมันของจังหวัดนนท์ครับผม
โอ้ ของเมียงนนท์กับของเมียงจันทร์เอาครับ
ครับของน้องของนนท์กับของจันทร์ครับผม
ของจันทร์บ่ทันเป็นหน่วยจากเทียนบ่ นี่ก็เริ่มเป็นดอก
ก็กำลัง ออกดอกถวายดอกด้วยกัน
เอาพี่น้อง3 ปีครับเป็นดอกแล้วครับ3 ปีอ่ะ ก็สิปล่อยคือกันแล้วบ่หน้ามันเนี่ย
ก็ปล่อยลองปล่อยเล่นๆดูครับผม
โอ้เพราะว่าของเรามันหลายต้นเราบ่เสี่ยงนี่พี่น้อง ปาด3 ปีก็งามไหมพี่น้องครับ โอ้สวนเราเป็นตาสะออนพี่น้อง เราดิเป็นเฒ่าแก่ทุเรียน แต่ว่าก็เปลี่ยนมาพอแห้งแล้วละนอนหาแม่นบ่
ผมก็ไม่ได้
โอ้บอกครับชมสวนเราบอกพี่น้อง ทุเรียนงามอีหลีครับ สวนนี้ขอบอกเลยว่าสุดยอดความเป็นระเบียบความสะอาดสะอ้าน เป็นตามาท่องเที่ยวอยู่ครับบรรดาข้าราชการวันหยุดอ่ะ มายางเจ้าของเราที่อยู่สวนแทบซุมืออยู่แม่นบ่น่ะ
บางวันก็อยู่ว่าส่วนมากก็จะแฟนเขาจะอยู่ขายของติดถนนอยู่ครับผม
โอ้ ของเราต้องปลูกเองขายเองหน้าบ้านพร้อมเด้อพี่น้องเด้อครับเนี่ยมาชมสวนเราได้ครับโอ้ต้นนี้ก็เป็นดอกอีกแล้ว
ครับมีอยู่ประมาณ2 ต้นนี่แหละมั้งที่มันเป็น
โอ้นี่ครับเป็นดอกครับต้น3 ปีเด้อพี่น้องครับนี่เป็นดอกแล้ว ผู้ใดอยากได้วิชาการปลูกก็มาสอบถามเราเอาครับนี่
ให้มันเป็นถวายของมัน
สุดให้แล้วบ่น่านี่
ครับก็มีนู่นครับอีก3 แถวนี่ก็สุดแล้วครับผม
โอ้อีก3 แถวนี่พี่น้องนี่เบิ่งดูครับปลูกกล้วยหอมท้องไว้พร้อมครับ นี่แหละครับการปลูกทุเรียนนะผู้ใดปลูกบ่สำเร็จก็มาศึกษานำเราเราบ่ห่วงวิชาดอกแม่นบ่นะ
ถามได้ครับ
ถามได้แต่บอกเบิดบ่ถามได้
ผมก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าเราก็ต้องสังเกต
เหมือนแต่ว่าดินเพิ่นได้เปรียบเป็นต้อยอยู่แล้วเนาะหน้าเนาะ โอ้นี่เป็นระบบน้ำวางแผนไว้ดีนี่นะนี่
ครับผมก็เลยเจาะบาดาลก็เลยวางแผนไว้
นี่ครับระบบน้ำวางโอ่งไว้เป็นแถวเลยเด้พี่น้องครับนี่ เอาครับคลิปนี้ก็ยาวกว่าหมู่แล้วล่ะพี่น้องผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ